หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามถางหญ้าปลูกสมุนไพร ท่านพ่อข้าผิดไปแล้วต่อไปข้าจะฝึกยิงธนูอย่างหนักจะไม่ขี้เกียจแล้วจางลี่หูก้มหน้าก้มตาแล้วแอบแลบลิ้นใส่กู้เยี่ย จากนั้นก็กลับขึ้นมาทำสีหน้าเศร้าสร้อยพร้อมสาบานอย่างจริงจังเยี่ยเอ๋อพี่ออกตัวช่วยเจ้าจนตัวเองจะไม่รอดอยู่แล้ว ท่านปู่พูดถึงเขาลูกนั้นกู้เยี่ยกรอกตาไปมาใช้ความคิดจากนั้นก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าครั้งนั้นที่ข้าขึ้นเขาไปข้าไม่ได้ไปอย่างเสียเปล่านะข้าค้นพบหนทางที่จะทำให้คนทั้งหมู่บ้านร่ำรวยแล้ว นางรู้ว่าถึงแม้ตอนหนุ่มๆท่านปู่จะไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านชิงซานหลายปีเพราะถูกเรียกให้ไปเข้ากองทัพแต่เขารักหมู่บ้านชิงซานไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ออกจากราชการแล้วมาอยู่ที่นี่หรอก นี่คงจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่าหวนคืนสู่รังนอนถ้าสามารถทำให้คนในหมู่บ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นปู่ต้องดีใจแน่ๆค้นพบอะไรคงไม่ใช่เหมืองทองหรอกใช่ไหมไม่สิเหมืองทองอยู่ในครอบครองของราชวงศ์ถ้าขุดโดยพลการจะต้องถูกฆ่าล้างจนสิ้นวงตระกูล เป็นไปตามคาดพอกู้เสี่ยวได้ฟังเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านก็ลืมเรื่องที่จะคิดบัญชีกับนางไปเสียสนิทกู้หมิงโกรธจนถอนหายใจอยู่ข้างๆกู้เย่ยอมแพ้ให้กับจินตนาการอันล้ำเลิศของท่านปู่แล้วจริงๆความคิดของคนสมัยก่อนนี่เหนือความคาดหมายตลอด นางมองบนไปทีหนึ่งก่อนจะหัวเราะพลางพูดว่า ถ้าเป็นเหมืองทองข้าไปร้องเรียนที่ว่าการแล้วอย่างน้อยจะได้รางวัลหน่อยที่ข้าหมายถึงคือหุบเขานั่น ในหุบเขางั้นหรือหุบเขานั่นมีอะไรพิเศษกันกู้เซียวสนอกสนใจเขานั่งตัวตรงแล้วใช้ดวงตาอันเป็นประกายจ้องมองไปที่หลานสาว กู้เย่ยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่าถึงแม้พวกเราจะยังไม่ได้ลองฝ่าเข้าไปในหุบเขาลึกแต่ก็เจอสมุนไพรมีค่ามากมายอุณหภูมิของที่นั่นสูงกว่าภายนอกนิดหน่อย ต้นไม้ใบหญ้าขึ้นจนเขียวขจีอีกอย่างดินในหุบเขาก็อุดมสมบูรณ์เป็นที่ที่เหมาะแก่การปลูกสมุนไพร ปลูกสมุนไพรกู้เซียวไม่รู้สึกตกตะลึงเพราะร้านขายยาเก่าแก่อย่างร้านไปเฉาถังและร้านถงเหรินถังก็มีสวนสมุนไพรของตัวเอง จึงจะสามารถรับประกันปริมาณความต้องการของสมุนไพรได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกกังวลเล็กน้อยเจ้ารู้หรือว่าสมุนไพรปลูกอย่างไร เจ้าดูแลสวนสมุนไพรเป็นหรือปลูกสมุนไพรไม่เหมือนปลูกข้าวนะต้องใช้ความเชี่ยวชาญความชำนาญอย่างมาก กู้เยี่ยปลูกสมุนไพรในห้วงมิติมาเป็นเวลานานหลายปีมีประสบการณ์ไม่น้อยแต่ว่าเรื่องนี้นางต้องปิดเป็นความลับห้ามให้คนอื่นรู้ไม่งั้นไม่รู้จะอธิบายอย่างไรสุดท้ายนางก็ต้องโยนไปให้ท่านอาจารย์ผู้เป็นทุกอย่าง ตอนที่ท่านอาจารย์สอนข้าจำแนกสมุนไพรก็สอนวิธีปลูกให้กับข้าด้วยท่านปู่ท่านวางใจเถอะข้าความจำดีจะตาย กู้เซียวชั่งใจแล้วพูดว่าเจ้าก็รู้แค่วิธีปลูกไม่เคยลงมือปลูกเองเสียหน่อยข้ากลัวว่าชาวบ้านจะไม่เชื่อเจ้า พวกเราสามารถจัดหาเมล็ดสมุนไพรเปิดเผยวิธีการปลูกชาวบ้านแค่ต้องทุ่มเทเวลาและแรงกายก็พอ หากปลูกสมุนไพรขึ้นค่อยให้เงินค่าเมล็ดกับเราปลูกไม่ขึ้น พวกเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร ในห้วงมิติกู้เย่ได้เก็บเมล็ดสมุนไพรและปล่อยทิ้งไว้เปล่าๆมากมายการให้เมล็ดไปแบบฟรีๆไม่ได้ทำให้นางขนหน้าแข้งร่วง กู้เซียวเก็บไปคิดทบทวนทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านคิดว่าการปลูกสมุนไพรเป็นความคิดที่ไม่เลวเช่นกันพื้นที่ทำไร่นาในเขามีอยู่น้อยนิดพอจ่ายส่วยไปก็เหลือไม่มาก ขนาดเงินสำหรับใช้จ่ายพื้นฐานยังแทบจะเอาไม่อยู่เลยนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ชาวบ้านไม่ยอมลงแรงถางที่ทำกิน บ้านอยู่ติดเขาก็อาศัยเขาภูเขาให้หลายสิ่งหลายอย่างกับชาวบ้านชิงซานทำให้สามสิบกว่าครอบครัวในหมู่บ้านชิงซานสามารถอิ่มท้องแต่เพราะหมู่บ้านยากจนเกินไป จึงไม่มีหญิงจากหมู่บ้านอื่นยอมแต่งเข้ามาสาวในหมู่บ้านก็คิดจะแต่งออกไปท่าเดียว หลายปีมานี้ชายโสดที่หาคู่ไม่ได้ในหมู่บ้านมีมากขึ้นเรื่อยๆเขาที่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้แต่มองโดยที่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้น่าเสียดายที่เขามีความสามารถไม่มากพอ ไม่อาจคิดหาทางแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้ตอนนี้โอกาสดีๆมาอยู่ตรงหน้าแล้วเขาจะไม่คว้าไว้ได้อย่างไรก็อย่างที่กู้เซียวบอกต่อให้ล้มเหลวพวกเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียสักหน่อย ผู้ใหญ่บ้านเรียกรวมตัวหัวหน้าครอบครัวของทั้งสามสิบครอบครัวพร้อมกล่าวด้วยความตื่นเต้นว่าพ่อแม่พี่น้องหมอเทวดาน้อยกู้เยี่ยของพวกเราค้นพบหุบเขาที่เหมาะแก่การปลูกสมุนไพร น้องกู้เซียวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมตัดสินใจแบ่งปันหุบเขาแห่งนั้นให้พี่น้องทุกท่านและจะนำพวกเราปลูกสมุนไพรด้วยกันหาเงินให้ได้เยอะๆชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาบางคนพูดว่าสมุนไพรไม่ใช่เกิดขึ้นเองบนเขาหรือมันเอามาปลูกได้ด้วยหรือ นั่นสิไม่เคยได้ยินว่าสมุนไพรจะปลูกได้เหมือนข้าว พวกเราลงแรงโดยติดเงินค่าเมล็ดไว้ ถ้าปลูกไม่ได้ขึ้นมาก็เท่ากับเสียแรงเปล่าถ้ามีแรงไปทำอะไรแบบนั้นสู้เล่นไพ่ในบ้านยังดีเสียกว่า คนที่พูดก็คือผู้มีชื่อเสียงในด้านการไม่เอาการเอางานในหมู่บ้าน เด็กอย่างเจ้าเพิ่งจะเรียนกับหมอเทวดาไปได้ไม่กี่วันเองจะไปรู้อะไร นางเองยังไม่เคยปลูกเองด้วยซ้ำจะไปรู้ได้ไงว่ามันปลูกขึ้นจริงๆสะใภ้หลี่จู้เบะปากทำหน้าตาดูถูกดูแคลน หลิวซื่อได้ยินดังนั้นก็ร่วมผสมโรงนั่นน่าสิ ถ้าทำแล้วได้เงินเยอะจริงๆยายเด็กนั่นจะมาบอกคนอื่นทำไมใช้เงินตาแก่กู้ซื้อภูเขาทั้งลูกแล้วปลูกเองเลยไม่ดีกว่าหรือต้องเป็นเพราะพวกนั้นก็ไม่มั่นใจ เลยผลักความเสี่ยงไปให้คนอื่นแน่ๆทุกคนต้องคิดให้ดีนะอย่าให้ต้องลงน้ำพักน้ำแรงไปแต่ไม่ได้อะไรกลับมา คนที่ยืนอยู่รอบๆได้ยินพลันเออห่อหมกไปตามๆกันหลายคนเริ่มตัดสินใจไม่ได้ กู้เซียวเคยฝึกวรยุทธ์ ดังนั้นจึงหูดีกว่าคนอื่นได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนก็ใจแป้วเขาและหลานสาวอยากจะช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมากลับเป็นความเคลือบแคลงจากทุกคนจะไม่ให้ผิดหวังได้อย่างไร กู้เสียพูดเสียงต่ำว่าข้าขอพูดให้ชัดเจนสองอย่างหนึ่งสมุนไพรสามารถปลูกได้ร้านยาหลายร้านก็มีสวนสมุนไพรของตัวเองสองนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราทดลองปลูกสมุนไพร ไม่รับประกันว่ามันจะสำเร็จแต่เมล็ดในปีแรกพวกเราให้ทุกคนยืมปลูกไม่ขึ้นก็ไม่ต้องคืนใครที่อยากทำกับพวกเราก็มาลงทะเบียนกับผู้ใหญ่บ้านไม่อยากทำข้าก็ไม่บังคับ ประโยคที่บอกว่าไม่รับประกันว่ามันจะสำเร็จทำให้หลายคนเลือกที่จะรอดูผลลัพธ์แต่คนบางส่วนที่สนิทสนมกับบ้านกู้เซียวและเชื่อในคุณสมบัติของเขาต่างไปลงชื่ออย่างไม่ลังเล ลุงเก้ากู้โม่บ้านของผู้ใหญ่บ้านหลี่บ้านผู้อาวุโสกู้ผู้อาวุโสหลายคนก็ให้ลูกหลานมาลงทะเบียนด้วยเพื่อที่จะแสดงการสนับสนุนต่อกู้เซียวคนที่ไม่เคยเพาะปลูกเลยอย่างนายพรานจางก็มาลงชื่อ เมื่อนายพรานจางเห็นเพื่อนที่สนิทกับตัวเองยังคงสองจิตสองใจก็ส่งสายตาตำหนิไปไม่ได้ให้พวกเจ้าออกเงินซื้อเมล็ดเองแท้ๆปลูกไม่ขึ้นก็แค่เสียเวลาเสียแรง แต่ถ้าสำเร็จ อย่างน้อยก็มีรายได้หลายสิบตำลึงเงินความเสี่ยงแค่นี้ก็ยังกลัวอีกงั้นหรือยังเป็นชายอกสามศอกหรือไม่ พอโดนนายพรานจางกระตุ้นเช่นนี้ก็มีหัวหน้าครอบครัวสามคนมาลงทะเบียนยังมีอีกหลายคนที่กลับไปปรึกษากับครอบครัวแล้วค่อยกลับมาลงชื่อสุดท้ายมีทั้งหมดสิบหกครอบครัวที่มาลงทะเบียน วันต่อมากู้เซียวสามปู่หลานพาหัวหน้าครอบครัวทั้งสิบหกคนมาที่หุบเขากู้เซียวและนายพรานจางถืออาวุธและเดินอยู่ด้านหน้าเพื่อป้องกันสัตว์ป่าบุกเข้ามา ทุกคนเดินไปรอบๆแล้ววัดพื้นที่ในหุบเขาที่สามารถเพาะปลูกได้โดยรวมแล้วมีประมาณสองร้อยหมู่ ลึกเข้าไปในหุบเขามีแอ่งน้ำตกน้ำแข็งบนยอดเขาที่ละลายไหลมารวมกันที่นี่แต่ละฝั่งของหน้าผามีลำธารหนึ่งสายไหลออกไปนอกหุบเขาสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดคือ น้ำในแอ่งน้ำตกมีความอุ่นระอุซึ่งหมายความว่าใต้พิภพส่วนนี้มีความร้อนแต่เนื่องจากห่างจากใต้พิภพมากจึงไม่ทำให้กลายเป็นน้ำพุ ไม่แน่นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หุบเขาอบอุ่นกว่าภายนอก ดูท่าหุบเขาจะเป็นอาณาเขตของเสือดำตัวที่ถูกล่านอกจากเสือดำโชคร้ายตัวนั้นพวกเขาก็ไม่เจอสัตว์ร้ายตัวใดเลยเสียงฝีเท้าของคนทำให้สัตว์เล็กอย่างไก่ป่าและกระต่ายวิ่งหนีแตกกระเจิงไปแล้ว กู้เซียวและพ่อลูกนายพรานจางกลับมาจากหุบเขาครั้งเดียวก็ล่าสัตว์มาได้เยอะเลย พอวัดพื้นที่เรียบร้อยสิบหกครอบครัวก็แบ่งกันไปคนละแปลงหัวหน้าหมู่บ้านและประมุขสกุลทำด้วยกันสมาชิกในครอบครัวเยอะมีแรงงานมากแต่ละคนได้ไปคนละยี่สิบกว่าหมู่แล้วทำสัญลักษณ์ บ้านกู้มั่วและนายพรานจางมีคนน้อยเลยแบ่งกันบ้านละห้าหมู่ส่วนคนอื่นๆก็แบ่งเอาบ้านละห้าถึงสิบหมู่ดินในหุบเขาอุดมสมบูรณ์ต่อให้ไม่ปลูกสมุนไพรจะปลูกข้าวก็ยังงาม พอแบ่งที่ดินกันเรียบร้อยยังเหลืออีกแปดสิบหมู่กู้เซียวจึงเอามาเป็นของตนทั้งหมดประมุขสกุลทั้งหลายมองไปที่เขาอย่างประหลาดใจและเอ่ยถามว่าน้องห้าที่เยอะขนาดนี้เจ้าปลูกไหวหรือ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนถางที่ทำกินทางการประกาศว่าที่ดินที่เพิ่งถางไม่ต้องจ่ายภาษีที่ดินสามสิบปีแต่ต้องไปลงทะเบียนที่ดินณที่ว่าการด้วยแล้วหลังจากนั้นสามปีค่อยจ่ายภาษีตามอัตราการผลิต การเก็บภาษีของแคว้นตงหลิงคล้ายกับภาษีต่อหัวรวมเข้ากับภาษีต่อแปลงการจ่ายภาษีแต่ละประเภทถูกรวมเข้ากับภาษีที่ดินสุดท้ายแทบจะเป็นจากสิบรวมเป็นหนึ่ง แต่ว่าผลผลิตบนภูเขาน้อยกลับต้องจ่ายภาษีตามอัตราของที่ราบทำให้ต้องเสียภาษีไปกว่าครึ่งหนึ่งของผลผลิตซึ่งก็ไม่แปลกที่ชาวบ้านยอมเสี่ยงขึ้นเขาเก็บของป่าไปขายให้ตายยังไงก็ไม่ยอมถางที่ปลูกข้าว พอถางที่ทำกินก็ต้องไปรายงานกับทางการหลังจากนั้นสามปีต้องจ่ายภาษีทุกปีปีดังนั้นตอนแบ่งที่ดินในหุบเขากันแต่ละบ้านจึงเลือกอย่างระมัดระวังเป็นอย่างมาก กู้เซียวคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไม่เป็นไรปลูกไม่เป็นก็จ้างคนมาปลูกเขาเชื่อหลานสาวอย่างไม่มีข้อกังขาว่าการปลูกสมุนไพรต้องเกิดประโยชน์แน่ไม่อย่างนั้นเยี่ยเอ๋อคงไม่กระตือรือร้นขนาดนี้ ต่อมาต้องถางที่ให้เสร็จก่อนฤดูใบไม้ผลิกู้เซียวเชิญช่างหินในหมู่บ้านมาทำถนนขนาดคนเดินสองคนตรงภูเขาหินขรุขระ เพื่อให้ชาวบ้านสะดวกต่อการขึ้นมาปลูกสมุนไพรที่ดินแปดสิบหมู่ของเขาจ้างคนสามสิบคนใช้เวลาสองวันก็ถางที่เรียบร้อย คนงานได้เงินวันละสิบเหวินพวกเขาคิดในใจว่าการที่ปู่ห้าสกุลกู้ทำอะไรเพื่อหลานสาวนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันไม่งั้นพวกเขาจะไปหาค่าแรงวันละสิบห้าเหวินจากไหนได้ ห้าวันต่อมาที่ดินของทั้งสิบหกครอบครัวก็ถางเรียบร้อยแล้วดินสีดำส่งกลิ่นหอมเฉพาะตัวกู้เยี่ยส่งจดหมายไปที่ร้านจี้หมินถังเพื่อวานให้ลุงสามสกุลไปหาเมล็ดสมุนไพรตั้งนานแล้วจนตอนนี้เมล็ดก็ถูกส่งมาถึงที่แล้ว